ว้าวว้าวว้าวมาสุ่มกาชากันดีกว่า ไปเลยครับผม ลุย ได้อะไรครับผม ตึง โอ้ แจ่มเลยนะครับ เอ้า เพชรหมดแล้ว ทำไงดีนะครับ ขอแนะนำนะครับ เติมเงินกับเจ๊น้ำการค้า เติมรูบี้ราคาพิเศษนะครับ มีแพ็คคูณสองอะไรต่างๆครบถ้วนนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า ห้า ปีนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมตลอดวิดีโอนะครับ วันนี้ก็จะมาไกด์นะครับในการที่จะผ่านด่านฝันร้าย ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทั้งขีด ยี่สิบ แล้วก็ขีด สามสิบ นะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าบันเทิงเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ว่าถ้าเรารู้วิธีการในการผ่านเราก็ไม่ยากนะครับ โอเค มาเริ่มต้นที่ด่านเอ่อยี่สิบ ก่อนแล้วกันนะครับ ด่านที่ ยี่สิบ เนี่ยก็จริงๆเนี่ยคุณจะใช้อาริเซียหรือคุณจะใช้เอ่อไอตัว ลีโอมาก็ได้นะครับ ซึ่งในคลิปที่ผมจะให้ดูเนี่ยผมจะใช้ตัว ลีโอนะครับ ก็เพราะว่ามันมีอควิล่าเนี่ยสองตัวเลยนะครับทำให้ติด dead ทีนึงเนี่ยก็คืองานเข้าเลยแล้วมันมีเร่ง turn dead ด้วยนะฮะก็คือติดปุ๊บตายปั๊บนะครับเพราะฉะนั้นใส่อันนี้ไปมันก็จะทำให้ผ่านแบบง่ายๆเลยชิวๆนะครับ แล้วก็ damage อันนี้ผมจะใส่เป็นพวก damage เวทนะครับยอนฮีนะรินนะครับ แล้วก็ตัวเมลคีนะครับ ส่วนแท้งเนี่ยก็จริงๆอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่ว่าใครมีตัวอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็ง่ายที่สุดคือหลวงลี่ หลวงลี่เนี่ยเขามันจะมี skill ที่ตัดเลือดเนาะมีตัดเลือดแถมยั่วยุด้วยนะครับ เออ มันค่อนข้างที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ แล้วเวลาเขา counter attack เนี่ย มันมีโอกาสที่จะทำให้เป้าหมายติด stun ด้วย เพราะว่าพอติดทีนึงทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ อันนี้เป็นข้อดี แต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะใช้ตัวพาตินนะครับ พาตินหรือเพลตันอะไรสักอย่างเออชื่อเขาเรียกปลาทองกันนะครับ เนี่ยเขาก็เรียกตัวเนี้ยนะครับ ตัวพาตินตัวนี้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะอันนี้ก็มีตัดเลือดเนาะเนี่ยมีตัดเลือดนะครับผมก็ก็ช่วย remove buff ด้วยนะครับเออมันก็ทำให้แบบผ่านได้ง่ายเหมือนกันอันนี้นะก็แล้วแต่คนปั้นนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ไปดูแล้วกันว่าลำดับ skill ยังไงเนาะส่วนของนะครับผมอ่ายอนฮีนะครับทำคีร้อยนะครับทำคีร้อยเลยแล้วก็เน้นพอคีร้อยแล้วก็พยายามหา crit damage ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองส่วนแหวนเนี่ยแนะนำว่าเป็นแหวนอมตะตายเกิดหรือว่าอำนาจนะครับ ก็มันจะทำให้ยืนได้นานเพราะว่าบางทีแบบพลาด skill มา ตบแรงเหมือนกันเนาะ โอเคส่วนอันเนี้ยอันแรกผมใส่เป็นเน้น crit rate นะครับแล้วก็หา crit rate คือผมหาได้เยอะสุดประมาณนี้แหละอันนี้มันได้ เอ ที เค ติดมานะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้มี crit damage เนาะก็ติด crit damage มาติดจุดอ่อนอะไรมาส่วนเลือดก็โอเคได้ถึกได้อะไรแต่ว่าถ้าให้ดีคือควรจะมี crit rate แล้วก็ all เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะอันนี้ผมหาได้ดีที่สุดประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดเนี่ยก็ผมเน้นหาเป็น crit rate กับ crit damage นะครับผมเนี่ยแล้วก็อันข้างล่างก็เน้นเป็น crit damage crit rate เหมือนกันเนาะอันนี้คือหาได้เยอะที่สุดแหละนะครับถ้าใครเปอร์เซ็นต์ crit rate ขาดหรือเกินอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่แหวนช่วยได้แต่ว่าแนะนำว่า ควรทำให้ร้อยแล้วมาใส่แหวนเอ่อตายเกิดหรืออำนาจอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า มันจะทำให้เราแบบคือถ้าเราตายอ่ะมันจะไม่ได้สามดาวแต่ผมก็ไม่ได้สามดาวเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้แนะนำเฉยๆสำหรับคนที่จะเก็บสามดาวนะครับผม โอเคต่อมารินนะครับ อันนี้ก็เน้นเป็น crit กับ crit rate เหมือนกันนะแต่เนี่ยผมหาได้ที่สุดก็คือมันประมาณนี้แหละนะครับ สำคัญเลยคือ speed เพราะว่า ตัวด่านนี้มันมี speed ที่สองร้อยสาม ส่วน phase สองเนี่ยมันมีสองร้อยสองเนาะเพราะฉะนั้น speed เนี่ย ควรจะ หาให้ได้ มากกว่านะครับเราจะได้ออก skill ก่อนนะครับเปิดก่อนมันก็จะได้เปรียบนะครับโดยเฉพาะด่านแรกเนี่ยเพราะว่า เราจะต้องเอ่อ stun อะควิล่านะครับมันถึงจะได้ผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า skill เขาเนี่ย ค่อนข้างแรงเลยนะครับ โอเคต่อมาก็เมลคีจริงๆอ่ะ ใส่เป็นแบบ เน้นเอ่อ effect hit rate ก็ได้แต่ว่า ผมยืนไม่ไหวผมลองแล้วนะครับผมก็เลยใส่เป็น เซตถึกเอาดีกว่านะเน้นแบบยืนนานๆ skill ได้หลายๆรอบเอานะครับ ส่วนเลโออันนี้เน้น อัด speed เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่เป็นชุด block rate นะส่วนแหวนจริงๆ จะใส่เผื่อไว้ก็ได้แต่ว่าคือตัวเขามีตายเกิดอยู่แล้วไงอันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่ไปนะครับ ลงลีก็เน้นบล็อกร้อยนะครับ เนี่ยหาชุดหาอะไรที่เป็น เน้นบล็อกร้อยไปนะครับหาติด block rate เนาะที่มี block rate เพิ่มขึ้นมานะครับส่วน อาวุธเนี่ยก็เป็นเลือดกับ block rate นะครับหาเลือดกับ block rate ให้ได้นะครับ ถ้ามี speed มาก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเราจะ ให้มันเกินสองร้อยสี่นั่นเองนะประเด็นนะครับผมไม่ใช่สิเกินสองร้อยสามนะผมสองร้อยสี่ก็เกินพอดีนะครับ สัตว์เลี้ยงก็อันนี้ผมเน้นเป็น damage เวทนะครับจะได้แบบ เวทแรงๆหน่อยเนาะ phase สองนะครับก็ ไม่ยากแล้วอันนี้ง่ายนะครับ ใส่ซาร่ามาเพราะว่ามันมี ยอนฮีนั่นเองนะครับเนี่ย phase สองมันมียอนฮีนะสองตัวเลยซึ่ง โอ้โห skill มันแบบ มีหลับด้วยแล้วก็มีโซเดสคือตายแล้วชุบไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้อง ระวังนะและเลเซอร์ก็หลับด้วยเพราะฉะนั้นยังไงบังคับเลยว่าต้องมีตัวกันหลับอย่าง ซาร่านะครับซาร่าก็เน้นถึกเลยแต่ว่า อันนี้ผมพยายามหา speed เนาะเพราะว่าผมต้องการที่จะให้มันเปิดก่อนนั่นเองนะครับ ส่วน speed เท่ากันอันนี้เป็นลุ้นเอาหน้างานว่ามันจะออกวันไหนนะครับแต่ถ้าให้ดีคือหา speed ที่มัน เร็วกว่านี้นะครับเร็วกว่านี้เนาะ โอเค อ่าต่อมานะครับผม ผมก็จะเอ่อให้ดูในส่วนของใครแล้วกันใครเนี่ยก็ถ้าใคร ซี หก นะครับ มันก็จะต้องหา crit rate อีก เจ็ดสิบสามเนาะเพราะว่าเขามีให้มาแล้วยี่สิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆก็หาเพิ่มเอาเนาะ แล้วก็พอได้ crit rate แล้วก็เน้น crit damage ไปนะครับ ส่วนจุดอ่อนคือโหถ้าใครหาจุดอ่อนได้ crit rate ได้ crit damage ได้นี่คือสุดยอดละ end game แล้วนะครับ ส่วนเซตอันนี้ผมใส่เป็นเซตไฮด้านะครับเพราะว่า เออเน้นแบบ damage นะครับเน้น damage เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับบางคนจะใช้จุดอ่อนก็ได้สำหรับ พี วี พี อะไรอย่างงี้นะครับเออ ก็แล้วแต่นะฮะส่วนผม แทโอนะครับ แทโอเนี่ยก็จริงๆมันมีตายเกิดอยู่แล้วนะ ก็ผมเน้นเป็นเอาจุดอ่อนร้อยก่อนนะอันนี้จุดอ่อนมันแปดสิบแปดใช่ปะ ผมใส่อันนี้สิบสองก็ร้อยพอดีนะครับเออ แหวนใครไม่มีก็ ไป craft เอาได้นะครับไป craft เอาได้อ่ะเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้นะครับผมให้ดูนิดนึง มันสามารถไป craft แหวนกันได้นะครับนี่เวิร์กช็อปกด craft นะครับผมแล้วเพื่อนๆก็ ไปที่ accessory นะครับเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็หาแหวนห้าดาวที่เป็นแหวนขาวเนี่ยมาทั้งหมด แปดอันนะครับเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็ สามารถ craft ได้นะเออเพราะฉะนั้นแหวนขาวมีประโยชน์นะครับนี่อันนี้นะก็เผื่อใครอาจจะยังไม่ทราบว่ามัน craft แหวนขาวได้นั่นเองนะครับเอามาเติม stat ที่ เราขาดอยู่ได้นะครับผม อ่ะส่วน ตัวที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับส่วนไพรเนี่ยจริงๆก็ อัด speed ไปเลยก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมอยากให้เขาเนี่ย ยืนนานๆนะคือแค่ยืนเฉยๆก็มีประโยชน์แล้วล่ะนะครับก็คือ มันช่วยในการที่จะ buff นะครับเออ buff damage นะครับอันนี้ ดีมากๆเลยนะครับผม ถ้า skill ก็เนี่ยเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ แต่ผมกำลังรู้สึกว่า อัพมาเพิ่มแค่ สามเปอร์เซ็นต์ มันเปลืองหิน skill ไงก็เลยยังไม่ได้ใช้นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ลีน่าอันนี้แน่นอนอัดเลือดเยอะๆนะครับจะได้ฮิวแรงๆนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดู กด skill นิดนึง โอเคครับก็อย่างแรกเนาะก็คือให้เล่นง่ายเลยคือ stun ในตัวหลังอ่ะ เห็นป่ะพออาคิวิล่าสองตัวข้างหลังอ่ะ มันติด stun อ่ะมันจะเล่นง่ายนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้แปะลิงก์ไม่ได้แปะ turn อะไรต่างๆจากนั้นผมก็จะ แปะโควิดนะครับ แปะโควิดเสร็จผมเอาหลวงลีนะครับผมเพื่อที่จะตัดเลือดไปหนึ่งตัวก่อนเห็นไหมมันมีเคาน์เตอร์แล้วก็ stun ด้วยโคตรดีเลยนะครับ โป้งนะครับ อืมแล้วก็เนี่ยเก็บไปได้หนึ่งตัวแล้วโควิดมันก็จะกระจายนะ แต่แล้วเนี่ยผมก็จะใช้ skill บน ของ ลินนะครับ เพื่อทำให้มันติด confuse เนาะ อ่ะแล้วก็ต่อด้วย อ่า ยอนฮีนะครับอุกกาบาตให้มันหลับนะครับเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โห เนี่ยหลุดมาตัวหนึ่งนะเห็นไหม skill มันค่อนข้างแรงมากเลย จากนั้นผมก็ใช้ยอนฮีฉีดอีกดอกหนึ่งนะครับเนี่ยพอมันติดลิงก์แล้วมันจะถึกขึ้นนะครับมันจะไม่ติดคี อันนี้มันใช้ยั่วยุมาก็ถือว่าดีนะโชคดีด้วย แล้วก็ผมใช้ skill ล่างนะครับของลินนะครับ เนี่ยโชคดีที่ไอไอตัวหลังสองตัวไม่ออก skill แล้วผมก็ใช้ stun วนมาต่อได้นะครับ มีดวงด้วยมีดวงด้วย เนี่ยพอ stun ก็เล่นง่ายแล้ว ปึ๊บหลงลีตัดเลือดไปป้างนะครับ นี่พอเหลือสองตัวแล้วก็ ยัดเลยนะครับอันนี้ง่ายแล้วโควิดจัดไปนะฮะ ลีโอไม่ต้องทำอะไรมายืนหล่อๆนะครับ โอเคเขาก็ phase สองผมจะ buff ลีน่าก่อนนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ผมจะ skill ล่างของ ตัวพรายก่อนนะครับแล้วก็ buff เนาะ buff บนของลีน่านะครับนี่เพิ่ม damage นะครับแล้วก็ลด defense ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ จากนั้น skill ล่างใครนะครับ skill ล่างใครออกเลยโช เอ้ยผมสับแทโอก่อนเนี่ยเล่นเองลืมเองแล้วมัน ไปเสียเวลากับ ยี่สิบขีดสามสิบ เยอะนะครับ ผมรีนานกว่ามันจะ stun ได้นะ แล้วก็ ล่างบน นะครับ ของใครเนาะล่างแล้วก็บนของใครต่อ ตรงนี้เสียดาย คือถ้า ซาร่าไม่ตายนะ ผมได้สามดาวแล้ว เนี่ยแต่ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมัน มันเกิดขึ้นมานะให้ใช้ skill บนของของพรายนะครับ โชะนะครับก็คือจบแล้ว เนี่ยก็คือล้าง buff มันออกนั่นเองนะครับ เอต่อมา ยี่สิบเอ็ดขีดสามสิบ นะครับ จะคล้ายๆกับด่านเมื่อกี้แต่ว่า มันมี phase แรกเนี่ยเดโลนมา ซึ่งบอกเลยว่าโคตรแสบเลยนะครับ มันใบ้แบบใบ้หนักจัดเนาะแล้วก็ไอ้เคียวของมันก็โคตรแรงนะเพราะฉะนั้น คุณมีทางเลือกเดียวคือคุณต้องหยุดสองตัวหลังให้ได้นะครับ ส่วนเฟสที่สองเนี่ย อันเนี้ยก็มีบัสข่าวมาแต่ว่า โชคดีที่คือมัน มันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับ เออมันโดนใครแบบโซ่แป๊บเดียวก็แตกแหละและคือด้วยความที่ ตัวมันเนี่ย Magic เอ ที เค หมื่นสองใช่ไหม เนี่ย จริงๆมันเท่ากับ มันเท่ากับยอนฮีเลยแต่ว่า ส่วนมากใครมันจะล็อกตัวนี้ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเนาะเอออันนี้แปลกๆแต่ดีก็คือเก็บปาสคาวก่อนไม่งั้นมันยิงทีไส้แตกนะครับผม โอเค ที่ผมเปลี่ยนก็จะมีแค่อาริเซียเข้ามานะครับเพราะว่า phase แรกเนี่ย มันมีเดโลนนะบางทีมันใบ้แล้วก็ผมใช้อาริเซียล้างแล้วอาริเซียเองก็มีทั้งใบ้เนาะแล้วก็มีทั้งแบบเนี่ยมีเร่ง turn แล้วก็ทำให้ติด mist ได้นะครับมันก็จะแบบ เออคล้ายๆกับ confuse เนาะ คล้ายๆกับ confuse นะครับที่เนี่ยมันจะทำให้แบบ เป้าหมายเนี่ยติด แบบว่าเออตีเราไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูผม กด skill กันดีกว่านะครับ โอเคเปิดมานะครับคือรีจนกว่าจะ stun สองตัวหลังได้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยอันนี้คือ stun สี่ตัวเลยโคตรสวยเลยนะครับ เนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยเล่นง่ายแล้วนะครับ ที่เหลือก็ chill แล้วนะครับ เนี่ยผมก็แปะโควิดใช่ไหม แปะโควิดเสร็จปั๊บเนี่ยผมเอา หลวงลีต่อยเลยนะครับ นี่นะครับแล้วโชคดีต่อยเดโลนด้วย เดโลนก็คือเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็เตอตุยแล้วนะครับแต่แล้วผมใช้ skill ใบ ของอาริเซียนะครับ นี่นะครับ ใบติดสวยด้วยเห็นไหม ติดแบบว่า สองตัวหลังอีกด้วยนะครับเสร็จแล้วยอนฮีนะครับอุกกาบาตใส่เนาะ เนี่ยมันก็จะแบบ พอถึงตรงนี้มันตื่นนะมันติดใบอยู่เห็นไหมผมก็เอายอนฮีฉีดไปย้ำนะครับ ทีนี้ก็ ก็ง่ายแล้วนะครับ ที่เหลือก็ชิลแล้ว อ่าเดทมาไม่มีปัญหานะครับ ก็ล้างได้นะครับ แต่อันนี้แบบแม่ง ติดใบอยู่แอบแสบนะครับ ก็เอาหลวงลียั่วยุไปก่อนนะครับ เนี่ยแล้วมันมันติดมึนไว้มันโดนหลวงลีสวนใช่ไหม ติดมึนเสร็จปั๊บ stun ต่อ เมลคี stun ต่อ ไม่ต้องขยับกันเลยทีเดียวนะครับผม ขยับเสร็จนี่ผมเอาอาริเซียเร่ง turn ไปนะครับ อืม ช็อตนี้ก็หลวงลีต่อยซะ โป้งนะครับ มันตื่นมาพอดีก็แตก อ่ะเสร็จแล้วมา phase สองเนาะ เนี่ยอันเนี้ยจริงๆไม่ค่อยสวยนะเพราะว่า มันโดน skill ของยอนฮีก่อนว่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรก็ buff ลีน่าไปเนาะ และอันเนี้ยผมก็ใช้ คิวล่างของไข่นะครับ โชะโชะเนี่ยแป๊บเดียวก็ ปาสคาลก็แตก อืมโดนอุกกาบาตอีก อ่ะอันนี้ผมก็ใช้ skill บนไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ ไอ้เจ้ายอนฮีกับผีตัวนี้แล้วนะครับ เออโดนอุกกาบาตยอนฮีมานะครับ แอโอตาย ใช้เร่ง turn ไปเคลียร์ผีไปก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ โดนยอนฮีฉีด จุกเลย อ่าเสร็จแล้วก็ skill บนของปลายนะครับก็ จบแหละนะครับ <laughs> จะกดจะกดไม่ติดเอา เนี่ยตรงนี้เสียดายมากเลยแทโอแม่งล้มก่อน ไม่งั้นได้สามดาวแล้วเนี่ยหกสิบ turn ด้วยนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการผ่าน ยี่สิบเอ็ดขีดยี่สิบ กับ สามสิบ นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ